เปรี้ยวไหมล่ะพี่น้ำดอกไม้
ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้รับชมไลฟ์สดอยู่ขณะนี้นะฮะ วันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับที่รับชมไลฟ์สดอยู่นะฮะแล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงลูกค้านะฮะวันนี้เรามาถึงทางภาคอีสานนะครับเป็นจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ตรงนี้นะที่ผมยืนอยู่นะครับเป็นไร่นาส่วนผสมนะครับ พืชก็หลากหลายชนิดนะฮะในพื้นที่นี้เขาเรียกบ้านภูมิตำรวจ นะครับอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับก็ ผมจะแพนให้ทุกท่านได้เห็นนะครับว่าในพื้นที่นี้นะฮะจะมี พืชหลากหลายนะครับมีต้นมะม่วงนะครับต้นกล้วย นะครับแล้วก็มีมะละกอนะฮะที่สำคัญในพื้นที่ตรงนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรนะฮะตรงนี้นะแกปลูกโกโก้ของทางบริษัทเมธารินนะครับ
อายุหนึ่งปีพอดี
เดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านนะครับได้ชมนะเดี๋ยวผมแพนให้ดูนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นต้นโกโก้นะฮะ ปลูกไปอยู่ประมาณสักหนึ่งปีนะฮะเป็นต้นโกโก้ของทางบริษัทเมธารินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะต้นที่เริ่มจะมีดอกนะครับติดลูกบ้างเล็กน้อยนะฮะก็ยังเล็กอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้รับให้ชมดูนะฮะ นะครับ อ่านะครับ ครับเห็นไหมฮะตรงนี้นะฮะอันนี้ที่เราเห็นนะก็จะมีการติดดอกละนะครับติดดอกแล้วก็มีลูกเล็กน้อยนะฮะ และนี่ก็ใช้เวลาหนึ่งปีนะครับที่แกดูแลอยู่นะฮะ นะครับในพื้นที่นี้ก็เป็น ส่วนผสมนะครับแกปลูกพืชหลากหลายนะฮะหลากหลายมากนะครับ แล้วก็จะมีแมลงกินใบบ้างนะครับที่เราเห็นนะฮะแต่ก็โกโก้นี่ไม่ตายนะครับเกี่ยวกับเรื่องแมลงกินใบนะฮะ ครับเราจะดูนะฮะมีทั้งต้นกล้วยนะครับมีหลากหลายนะครับของในพื้นที่ตรงนี้นะฮะ เนื้อที่ตรงนี้มีอยู่ประมาณสามไร่นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไป อลองพูดคุยนะฮะกับทางเกษตรกรแกนะฮะเพราะว่าแกก็ดูแลสวนของแกเองอยู่ปัจจุบันนี้นะครับก็จะสอบถามแกดูนะฮะอันนี้เป็นเกษตรกรนะครับของในพื้นที่สามไร่ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
ดบแดด
แนะนำหน่อยครับแนะนำแนะนำตัวหน่อยครับอ่าบอกกับเกษตรกรแนะนำตัวหน่อยชื่อ
ค่ะ ดดิฉันชื่อนางสะไพสุขยิ่งค่ะ อยู่บ้านภูมิตำรวจหมู่แปด ตำบลห้วยสำราญอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ปลูกโกโก้นานเท่าไหร่แล้วครับ
ปลูกโกโก้ได้หนึ่งปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มออกดอกเป็นบางต้นค่ะ
ครับการดูแลให้น้ำเป็นไงบ้างนะครับ
การให้น้ำก็ให้น้ำหยด ใส่ปุ๋ยขี้วัว
อืม
ใส่ปุ๋ยเคมีมั่งเป็นเป็นบางครั้งแล้วก็ฉีดพ่นทางใบ
อ่า ด้านบน ครับ ก็อยากฝากอะไรถึงเกษตรกรบ้างไหมครับ
ก็อยากจะฝากให้เกษตรกรที่ใครที่สนใจปลูกโกโก้ก็ลองปลูกดูนะคะ มันก็ ดูแลก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่สำคัญคือน้ำค่ะ ต้องดูแล
อืม
ให้น้ำเขาดีเขาก็จะดีค่ะ
ครับอ่าโอเคนะฮะเราก็ได้ สัมภาษณ์กับทางเกษตรกรที่แกดูแลสวนแห่งนี้ไปแล้วนะฮะ วันนี้นะก็เป็นโอกาสดีนะฮะพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะครับสนใจนะครับอยากปลูกนะฮะก็ลองโทรสอบถามเข้ามานะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับ หรือว่าติดตามในเพจของบริษัทนะครับพิมพ์เข้าไปดูนะฮะใน Facebook YouTube นะครับบริษัทเมธารินพูนทรัพย์เก้าสิบเก้าจำกัดนะครับเดี๋ยวผมแพนให้ดูอีกรอบนึงนะฮะเป็นพื้นที่ส่วนผสมนะครับทั้งหมดเลยในพื้นที่ตรงนี้สามไร่นะครับมีมะม่วงนะฮะมีกล้วยนะครับแล้วก็มะละกอมะละกอนี้รู้สึกว่าจะดกมากเลยนะครับให้ดูกัน นะสนใจก็ลองทักทายนะครับก็ในพื้นที่ที่แกปลูกของอ่าโกโก้ของทางบริษัทเมธารินเรานะฮะ ติดตามในเพจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องโกโก้นะฮะปลูกได้หมดเลยนะครับทุกพื้นที่นะครับอันนี้เป็นส่วนผสมนะครับที่ผมแพนให้ทุกท่านได้เห็นนะฮะ ครับก็เป็นโอกาสที่ดีวันนี้นะครับเรามา เยี่ยมเยี่ยมแปลงกันนะครับลงพื้นที่เจอตัวแกอยู่ในสวนเลยนะครับ หลากหลายนะครับที่ทุกท่านได้ชมอยู่ตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวรอบหน้านะครับโอกาสหน้าเราก็จะมาเยี่ยมเยียนแกอีกนะครับไปทุกพื้นที่นะฮะ ที่ เป็นลูกค้าของทางบริษัทเมธารินพูนทรัพย์นะครับเกี่ยวเรื่องการปลูกโกโก้นะฮะ ครับฝากกดไลค์กดแชร์เยอะนะครับแล้วฝากติดตามกันนะครับ
น้ำอ้อยก็ขายดีนะแต่ว่า
เดี๋ยวรอบหน้านะฮะผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมอีกนะครับ วันนี้ผมพร้อมทีมงานนะครับแล้วก็ทางเกษตรกรนะฮะก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมไลฟ์สดอยู่นะฮะหรือเข้ามาชมย้อนหลังก็ได้นะครับ มีติดขัดตรงไหนนะฮะสงสัยเรื่องโกโก้สอบถามกันได้นะฮะ เบอร์โทรนะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม ห้า สอง สี่ หก สองนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับโอกาสหน้าเราเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ
ไม้ยืนต้นเนาะเราพอใจแหละ